ครับสวัสดีครับ แฟนๆลุยสาน Channel นะครับเมื่อนี้มาพอกันแล้วนะครับกับครูกอบครับใน ช่องลุยสาน Channel นะครับเนาะ ก่อนอื่นใดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่องลุยสาน Channel นะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้นะครับอ่า จะมีข่าวดีนะครับมาบอกว่า อ่า เมล็ดพันธุ์สโหนนะครับมาถึงแล้วนะครับ เมล็ดพันธุ์สโหนมาถึงแล้วนะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับ เมล็ดพันธุ์สโหนอันนี้จะหนักอยู่ประมาณ เกือบยี่สิบกรัมนะครับ เกือบยี่สิบกรัม ประมาณสิบเจ็ดกรัม นะครับก็สิมีอยู่ประมาณสามร้อยนะครับประมาณสามร้อยเม็ด นะครับ ตัวนี้เป็น เมล็ดพันธุ์สโหนนะครับคัดพิเศษแล้วนะครับคัดพิเศษแล้ว นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เนาะ สำหรับ ตัวนี้นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ Snow India นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเมล็ดพันธุ์โสนอินเดียนะครับ ครับเนาะ นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์โสนอินเดียนะครับหรือสโนเขียวใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะขึ้น ขึ้นภาพให้เบิ่งแล้วกัน นะครับอ่าสำหรับอ่าสโน นะครับเมล็ดพันธุ์สโนเขียวใหญ่นะครับก็สามารถที่จะนำไปนะครับเป็น อ่า โตนะครับ อ่าเพาะปลูกนะครับสำหรับเห็ดนะครับเห็ดตับเต่า นะครับเนาะเป็นพี่เลี้ยงนะครับเป็นพี่เลี้ยงเห็ดตับเต่า นะครับอ่าก็สามารถที่จะเอาไปเพาะปลูกได้ นะครับเนาะ อ่าสำหรับที่ ผู้ใดที่สนใจนะครับผู้ใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรอ่าเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับสำหรับเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์นะครับอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็คือศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับเก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์นะครับนั่นคือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ นะครับเข้ามาได้แล้วก็ทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นอ่า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์นั่นสำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ อ่า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์นะครับสำหรับอ่าสโนอินเดียนะครับเป็นพืชที่ ปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายเหมาะนะครับเหมาะสำหรับเห็ดตับเต่า นะครับอ่าซึ่งเห็ดตับเต่านะครับก็สามารถที่จะ อ่า มักมักพืชชนิดใด นะครับพืชที่เหมาะกับเห็ดตับเต่าก็เลยก็เลยจะเป็นพวกอ่า ไม้ผลนะครับไม้ผล แล้วก็พืชล้มลุก นะครับไม้ผลนี่เกือบทุกชนิดนะครับก็ยกเว้นพวกกล้วยนะครับเนาะ อ่าพวกกล้วยพวกอ่าบักพร้าวพืชตระกูลปาล์มนั่นสินะครับบ่ได้ นะครับเนาะ สำหรับผู้ที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะครับอ่าเมล็ดพันธุ์ นะครับก็สิเป็นหน้าตาจังซี่นะครับ อ่าหน้าตาจังซี่เนาะเบอร์โทรก็ นี่นี่แหละครับ ที่อยู่นี่นำ นะครับเนาะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อ่าสำหรับผู้ที่สนใจนะครับส่วนโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนี่สิอยู่เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ เสียไว้ท้ายคลิปนำ นะครับอ่าเดี๋ยวจะเป็นโปรโมชั่น นะครับ อ่า ซึ่งบอกว่าโปรแรงเลยทีเดียวนะครับโปรแรงๆเลยนะครับอ่าเบิ้งให้จบนะครับเดี๋ยวก็สิมีอ่าเอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็เบิ้งว่าเป็นโปรอหย่างนะครับส่วน อ่า พิเศษนะครับอ่าพิเศษเลย ถ้าผู้ใดที่เบิ้งคลิปคลิปนี้นะครับอ่าเบิ้งคลิปคลิปนี้ นะครับคลิปสโหนตัวนี้นะเนาะครับเนาะ อ่าเมล็ดพันธุ์สโหน นะครับอ่าคลิปนี้นะครับก็จะแถมให้อีก หนึ่งแพ็คนะครับอ่าแถมให้หนึ่งแพ็คไปฟรีๆเลยนะครับต้องบอกว่าเบิ้งจากวิดีโอนี้นะครับอ่าดูจากวิดีโอนี้ นะครับ อ่านะครับเนาะอันนั้นก็คือเมล็ดพันธุ์สโหนนะครับ อ่า เนาะถ้าผู้ใดอยากนำไปเพาะปลูกนะครับ อ่าต้องรีบรีบสั่งนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับรีบสั่งมีจำนวนจำกัด นะครับมีจำนวนจำกัดเลย นะครับผู้ใดสั่งก่อนก็ได้ก่อน นะครับ อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ต้องพอกันไหมในคลิปหน้านะครับเนาะ ว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับกูกอบแน่นะครับในช่องดูสัน Channel สำหรับมื้อนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ